ท่าไหร่รับเท่าไหร่
ไม่ค่อยได้รับไงงานบวชมันเหนื่อยถ้ารับ อย่างเต็มที่เลยเนี่ยถ้างานวันเดียวเนี่ย คนผมเช้าบวชบ่ายเงี้ยก็ 3,000 5,000แล้วแต่
เอ้ยเดี๋ยวถ้ามีคนเพราะว่ามีคนมาถามอยู่
5,000 แต่ถ้าวิดีโอด้วยก็ประมาณ
รับให้
9,000
เดี๋ยวรับให้
วิดีโอก็มีโดรนมีอะไรนะ
เดี๋ยวรับให้เดี๋ยวถ้ามีพี่เอาให้รับให้
แต่มันเหนื่อยอะเรา
เพราะว่านี่ไอ้เนี่ยแกะโฟมไงแกะโฟมงานบวชไง
โล1 2 3ยังไม่ได้ใส่หูฟังน้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านที่รับชมผ่านเพจ สวัสดีครับ
ได้ยินไหมอ๋อใส่แล้วล่ะ ห่วยแท้เลยนะ
เสียงเบาเว้ย
เสียงเบาเสียงเบาเสียงเบาเกิดจากไมค์
เดี๋ยว
ลองเปิดก่อนนะลองเปิดก่อนนะ อ่ะเปิดแล้วลองไหม เด้งไหม โหลดดิดูตัวนี้ดิ
หนึ่ง
เอาเด้งแล้วเนี่ยเข้าแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เข้าแล้ว เดี๋ยวฟังที่นี่ก่อนสวัสดีครับ
15ใช่ไหมคะ
โอ้โหถามเมื่อวานจะส่งผมช่วยราชการนะร้อง
ต้องเปิด
อ๋อต้องเปิดใช่ไหมบอกแล้ว ถ้าเป็นในนั่นนะมันจะมีแยกว่าจะเป็น camera file มีไมค์ in กับไมค์ out ไมค์